The Moment Podcast MOMENT ดีๆ มีได้ทุกวัน
ทีนี้เรามาพูดกันถึงตำนานกันบ้างนะพี่ตำนานในยุค 90
ครับ
นะครับอยากให้พี่ออดี้นิยามความหมายของคำว่าตำนานเพลงในยุค 90 ให้ฟังหน่อยได้ไหม
โอ้โห ตำนานเพลงเนี่ยคำว่าตำนานมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบใช้เวลาพอสมควร
ครับ
มันต้องสะสมเวลามานานกว่าจะเรียกได้
อืม
คำว่าตำนานน่าจะเป็นอะไรที่แบบสร้างขึ้นมาแล้วไม่ถูกลบเลือน
ครับ
ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเป็นตำนานยุค 90 หรือเปล่าแต่ว่าบางคนที่ติดตามผมที่ชอบผมมากๆก็จะมองผมว่าเป็นตำนาน
ครับ อืม
ในยุค 90 บางคนที่คอเพลงลูกทุ่งไม่ได้รู้จักสายอัลเทอร์ไม่ได้รู้จักสายร็อกอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออเออ
ก็อาจจะเฉยๆกับผม
ครับ
ฉะนั้นผมไม่รู้หรอกว่าผมเป็นตำนานในยุค 90 หรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าผมอาจจะเป็นความทรงจำที่ดีหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนในยุคสมัยหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไอ้คำว่าตำนานเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเรียกได้หรือเปล่าแบบมันก็เป็นไปได้
แล้วแต่คน
มันก็เป็นไปได้เพราะว่าเพลงของเราที่ออกมา25ปี20ปีที่แล้วมันก็ยังอยู่
อืม ครับ ครับ
ทุกวันนี้ยังถูกเปิดอยู่ไปเดินห้างไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ เออ
ก็ยังได้ยินเพลงตัวเองอยู่
ใช่ใช่
เปิดวิทยุบางทีก็ได้ยินเพลงตัวเอง
ครับ
เดินไปตลาดนัดบางร้านก็เปิดเพลงเราผมก็เดินเข้าไปทักเลยแบบว่าโอ้โหเปิดเพลงมีรสนิยมดีนะครับเขาก็ตกใจหุยพี่มาเองเลยเหรออะไรเงี้ย
เออเออ <laughs> เปิดเพลงรู้ยุคเออเออ
<laughs> เปิดเพลงนี่ดักแก่เลยนะรู้เลยรู้เลย
<laughs> รู้เลยเกิดช่วงไหนเออ
นะ <laughs>
สำหรับเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยพี่ออดี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เพลงเพลงนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานได้
คำว่าตำนานน่าจะใช้กับบุคคลมากกว่าผลงาน
อ๋อโอเค
หมายความว่าสมมุติว่าเรามองเราทุกวันนี้เราฟังเพลงคาราบาวมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยเพลงวณิพกพเนจรเงี้ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่าอ่า อ่า ครับ
จนถึงตอนนี้ถ้าถามว่าเพลงวณิพกเป็น
เป็นตำนาน
ไม่ใช่แต่เป็นเพลงในตำนาน
ของ อ๋อโอเค อ่าใช่เป็นเพลงในตำนาน
ไม่ใช่เพลงไม่ใช่ตำนานแต่เป็นเพลงในตำนานของศิลปินในตำนาน
อ่าใช่เป็นเพลงในตำนาน อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้มากกว่าฉะนั้นผมว่าคำว่าตำนานมันน่าจะใช้กับศิลปินมากกว่าผลงาน
ครับผมอ๋อโอเคพี่ออดี้คิดว่าเพลงในยุค
ครับผม
90 เนี่ยมันคือที่สุดของวงการเพลงแล้วหรือเปล่าฮะ
อ๋อผมมีบางอาจตัดสินเรื่องแบบนี้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมียุคสมัยของตัวเองอย่าง
ใช่
ส่วนใหญ่เพลงที่อยู่ในใจของคนทั่วไปอ่ะก็คือเพลงที่เขาได้ฟังตอนอายุประมาณช่วง 15-25 ปี
วัยรุ่นอืมอืมอืม
ใช่ช่วงวัยรุ่นช่วงกำลังเป็นหนุ่มอะไรเงี้ยเป็นหนุ่มเป็นสาวกันมันเป็นช่วงที่ฟังเพลงบ่อยที่สุดอย่างออดี้อย่างเงี้ยเป็นวัยรุ่นตอนตั้งแต่
อืม
80 ปลายๆมาถึง 90 ต้นๆเนี่ย
อืม
ในยุคนั้นผมฟังเพลงอะไรอ่ะผมฟังเพลงของใครบ้าง
ครับ
เพลงเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะยัง อยู่ในความทรงจำเพราะว่าบทเพลงประทับใจของแต่ละคนเนี่ยมันก็ของใครของมันแล้วแต่ละเพลงมันก็จะทำให้เราย้อนไปสู่ห้วงเวลาหนึ่งของใครของมันเสมอ
เออ ไหวของแต่ละคน อืม พี่ออดี้คิดว่า เพลงของพี่เป็นเพลงในตำนานไหมฮะ
สำหรับหลายๆคนน่าจะอยู่ในใจเขาแต่ว่าผมไม่ใช่คนที่จะมาบอกว่าเพลงเราเป็นตำนานหรือไม่
ทีนี้ ใช่เพราะสำหรับผมเนี่ย
มันน่าจะเป็นคนฟังบอกมากกว่า
สำหรับผมเนี่ยผมว่าใช่
ครับ ขอบคุณครับ
อะไรที่ทำให้เพลงของพี่ออดี้ยังอยู่ในใจของคนไทยจนถึงทุกวันนี้ฮะในความรู้สึกของพี่
ถ้าเราแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งแล้วมันตราตรึงในหัวใจของคนคนหนึ่งได้เนี่ยมันก็จะอยู่ตลอดไปแหละครับ
จริงเนาะมันเหมือนมันมีอารมณ์ร่วม
ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องฟังทุกวัน
ครับ
บางทีอาจจะลืมๆไปบ้างแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงเดิมๆที่เคยอยู่ในใจเรามันก็จะดึงช่วงเวลาหนึ่งที่เรามีความทรงจำกับเพลงเหล่านั้นมากลับมาได้เสมอ
ครับ ครับ
เวลาที่แต่งเพลงเพลงหนึ่งเราแค่คิดว่าทำยังไงให้มันตรงกับความรู้สึกที่เรารู้สึกในตอนนั้น
อืม
แล้วพอเราแต่งเพลงออกมาเสร็จจนทำเป็นเพลงเสร็จสิ้นกระบวนการ
ครับ
แล้วคนฟังได้ฟังมันก็น่าจะมีคนฟังจำนวนหนึ่งที่รู้สึกอินกับเพลงเรา
อืม อืม
บทเพลงเพลงหนึ่งมันเป็นเสมือนของเพื่อนมนุษย์นะครับ
ครับ
เพลงนี้โดนใจคนนี้เพราะว่าคนนี้กำลังรู้สึกเรื่องแบบนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แบบนี้ อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าจะแต่งเพลงรักสมหวังหรือจะแต่งเพลงเศร้าอกหักเนี่ยมันก็มักจะโดนใจคนแบบกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเสมอครับ
อืม ครับ
ครับผม
โอเคผมเชื่อว่ายุค 90 เนี่ยก็เป็นยุคที่ดีที่สุดของพี่อยากให้พี่ออดี้ช่วยเล่า moment ที่ดีที่สุดของพี่ในยุคนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ตอนได้นางแบบอะไรเงี้ย ไม่ใช่ครับ
<laughs> กูว่าแล้ว
คัด
กูว่าแล้วต้องมี
เฮ้ยผมไม่กดโดนอะไรวะ
อ๋อ อ่ะมาฮะ
พูดผิด
อ่ะอีกทีหนึ่งฮะ
ตอนที่มีนางแบบมาให้ไม่ใช่
โอเคอยากให้พี่ออดี้ช่วยเล่า moment ที่ดีที่สุดของพี่ในยุค 90 ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
มันเป็นความสุขมากๆเลยครับที่เราจะตื่นนอนมาทุกวันแล้วเรารู้ว่าเพลงเรากำลังแบบฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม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  อ่าอ่ามีคนกำลังฟังเพลงของเราอยู่
ใช่แล้วมันมีความสุขตั้งแต่ตื่นน่ะ
อ่า
ตื่นมาก็แบบเรายิ้มเรามีความสุขเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวคืนนี้วันนี้เราต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ร้องเพลง
ครับ อืม
คือเราได้ร้องเพลงติดกันทุกวันเลย มันคือความสุขมากๆเพราะว่าผมชอบร้องเพลงผมชอบเล่นดนตรี
อ่า ครับ ครับ
คนที่ชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีแต่งเพลง
อืม
เองร้องเพลงตัวเอง
อืม
คนชอบอีก
อืม
มันทำพอคนชอบมันก็ทำให้เรามีงาน
อืม
เพราะถ้าไม่มีคนฟังเพลงเรามันก็คงไม่มีใครจ้างเราไปเล่นดนตรีให้เขาดู
ครับ
มันเป็นความสุขที่แบบ
มันเหมือนพลังใจไหม
มันเป็นความสุขที่ทำให้เราอิ่มท้องอ่ะ
อ่า
คือมันไม่เหมือนกับความสุขเรื่องอื่นที่เราเสียเงินกับมันอย่างงานอดิเรกบางคนคือไปซื้อกล้องถ่ายรูปแพงๆถ่ายรูปวิวเวิลด์มีแต่การลงทุน
โอเค โอเค เออ เออเออ เออ อืม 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 ใช่อืม
ถ้าไม่มีรายได้กลับมาเลยมีแต่รายจ่ายแต่ของผมเนี่ยมันเป็นงานที่ผมชอบ
เออเออ เออไปเล่นแล้วได้ตังค์
และเล่นแล้วได้ตังค์ด้วย
<laughs> เออเข้าใจเออ do what you love and get paid for it
เออ ใช่ แล้วก็แบบโอเคอันนี้ไม่พูดคงไม่ได้ก็คือสิ่งที่ตามมากับชื่อเสียงก็จะเป็นแบบกิเลสทั้งหลาย
ครับ ครับ
เงินทองยาเสพติดผู้หญิงเราจะต้องควบคุมให้ดีเราจะต้องแบบเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ อืม
ผมจะเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าถึงจะมีชื่อเสียงมากๆแต่มันจะมีวันหนึ่งที่จะไม่มีใครสนใจมึงเลย
ครับ
มันจะมีวันหนึ่งที่มึงไม่ได้อยู่ในกระแส
อันนั้นเป็นสิ่งแรกที่พี่เตือนใจตัวเองตั้งแต่
ผมคิดตลอดตอนที่ ผมมีชื่อเสียง
ตอนที่ดังใหม่
ใช่ครับตอนปี39ที่มีชื่อเสียงผมคิดเลยว่าชื่อเสียงอ่ะมันมาตอนนี้แต่มันไม่อยู่ตลอดไป
ๆครับ อืม อืมไม่ยั่งยืน
ฉะนั้นตอนนี้เราก็มีความสุขกับมันให้มากที่สุด
ครับ
การมีชื่อเสียงมันมีอะไรบ้างมันจะมีสิ่งดีๆเยอะครับอย่างเช่น
อืม
บางทีไปกินข้าวร้านไหนเขาก็ไม่เก็บตังค์อะไรเงี้ยหรือบางทีแบบ
<laughs> กินฟรีกินฟรีกินฟรีก็มีเออ
หรือบางทีเมื่อก่อนก่อนออกเทปเคยไปเที่ยวผับกับเพื่อน
เออ
เพื่อนใส่รองเท้าแตะคนนึงเข้าไม่ได้ก็อดเที่ยวกันทั้งกลุ่ม
ครับ อืมอืม
เดี๋ยวนี้เหรอพาเพื่อนแต่งตัวโทรมๆไปเที่ยวผับเขาก็ให้เข้าโต๊ะไม่มีโต๊ะเต็มเขาก็หาให้เราได้คือมันความเป็นศิลปินมันจะได้ความพิเศษตรงนี้
แป๊บหนึ่งก็ได้ <laughs> เออ
ซึ่งมันก็สะท้อนกลับมาให้เราเรียนรู้ว่าบางทีชื่อเสียงมันก็นำพามาซึ่งความฉาบฉวย
อืม
ซึ่งความ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ไม่จริงอ่ะ คือเราไม่ได้รู้สึกดีนะที่พอใส่รองเท้าแตะแล้วเขาให้เข้าไปในผับแต่เรารู้สึกว่าคนเดิมที่เคยห้ามเราอ่ะ
อืม อืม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  อ่า
แต่ตอนนี้มาไนซ์กับเรา
อืม
มันก็คงจะไม่ต่างกับเวลาที่เราเห็นนักการเมืองเดินไปที่ไหนแล้วก็จะมีคนประจบประแจงไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
มันก็คล้ายๆกัน
อืม
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แบบที่เราจะต้องจัดการกับมัน
ครับ
จัดการกับมัน
ก็คือเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ต้องเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ผมเป็นวงดนตรีที่โชคดีที่เพื่อนๆในวงอ่ะค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็เข้าห้องพัก
ครับ ครับ ทีนี้นอกจาก moment ดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะต้องมี moment ที่แย่ที่สุด
ผมเล่นคอนเสิร์ตในปี 2008 ปี 2008 นะ
ครับ
คศ 2008 ผมเล่นคอนเสิร์ตเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
น่าจะประมาณ200กว่างานในปีนั้นแล้ว คุณพ่อผมไม่สบายคุณพ่อผม
อ๋อ ครับ
ไม่ได้เจอคุณพ่อเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมกลับจากพัทยา
อืม
วันที่22กรกฎาคมปี 2551ผมก็เข้าบ้านมาแล้วผมก็นั่งกินข้าวอยู่คนเดียวตอนดึก
ครับ
แล้วผมก็นั่งมองห้องคุณพ่อ
อืม ครับ
คุณพ่อหลับอยู่
ครับ
ผมก็แบบกะจะแบบไปทักท่านอะแบบว่า
อืม
ป๊าผมมาแล้วกลับมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าผมก็แบบปากหนักอะเอ้ยไม่ปลุกดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจออะไรเงี้ย
อ่า
พอปรากฏว่าผมก็เข้านอนตอนประมาณตี 4 ตี 5
ครับ
7 โมงเช้าคุณแม่มาปลุกบอกว่าคุณพ่อไปจ็อกกิ้งแล้วก็แบบ แล้วก็น็อกแบบว่า ช็อกไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เพื่อนๆคุณพ่อก็
ครับ
หามไป ICU
ครับ
หลังจากวันนั้นคุณพ่อก็ไม่เคยกลับบ้านอีกเลย อยู่แต่โรงพยาบาลมาตลอด2 เดือนกว่า
ครับ
จนเสียชีวิต ผมก็เสียใจมากเพราะว่า
เสียใจด้วยนะพี่
ครับขอบคุณครับผมเสียใจว่าตอนนั้นผมเล่นคอนเสิร์ตเยอะมากแล้วแบบ
อืม
แล้ววันที่พ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมก็แทบไม่ได้ไปเยี่ยมเท่าไหร่แบบ
อืมเข้าใจ
ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากเห็นภาพหดหู่อะ
อืม
ผมก็ไปเยี่ยมบ้างแต่แบบไปทีนึงก็อยู่ไม่นาน10 กว่านาทีก็ไปละ
อืม
อาทิตย์ละครั้งบางทีก็ 2-3 อาทิตย์ไปครั้งนึงเพราะว่ามัวแต่เล่นคอนเสิร์ต
ครับ
มันเลยแบบพอวันหนึ่งอ่ะวันที่คุณพ่อเสียคือผมอยู่หัวหินวันที่19กันยาเป็นวันเกิดผม
ครับ
แล้วผมก็อยู่หัวหินเดินทางกลับกรุงเทพมาถึงกรุงเทพตอนประมาณ 3 ทุ่มคุณแม่บอกว่าวันนี้เยี่ยมพ่อไม่ทันละคุณพ่อวันเกิดออดี้อยากไปหาคุณพ่อแต่ว่ากลับมาไม่ทันเพราะว่าเขาไม่ให้เยี่ยมละ
ครับ หมดเวลา
พอผมก็กลับบ้าน
ครับ
พอวันที่20กันยาหลังจากวันเกิดผมวันหนึ่งก็คุณแม่ก็โทรมาแต่เช้าเลย
ครับ
หมายความว่าคุณแม่อยู่บ้านเดียวกันแหละ
อืมอืม
แต่ท่านได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอก็เลยรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
ประมาณว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย
ครับ
ที่คุณพ่อจะอยู่
อืม
เขาก็รีบโทรมาหาผมตอนประมาณ 11 โมง ให้ผม
อืม
รีบตามไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ผมก็ระเหยนะทำนู่นทำนี่ ไปถึงโรงพยาบาลบ่ายโมง
อืมอืม
ขึ้นไปเปิดลิฟต์มาก็เจอน้องสาวร้องไห้อยู่
ครับ
ก็เหมือนกับว่าคุณพ่อเพิ่งแบบ กราฟ
อืม
ลมหายใจแบบเป็นเส้นตรงอ่ะ
อืม ครับ
1 นาที
อ๋อ
หมอก็ถามว่าจะให้แบบจะปั๊มหัวใจไหมอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ไปนั่งคุยกับหมอผมก็ไปนั่งคุกเข่ากับพื้นรอฟังหมอว่าจะยังไงสรุปว่าก็คือไม่ปั๊มหัวใจต่อ
ครับ
ก็ปล่อยคุณพ่อไปผมก็เลยไปลาเขาไปที่ข้างเตียงแล้วก็ไป
อืม
กอดท่านอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากวันนั้นผมก็คิดว่าแบบจนถึงทุกวันนี้
อืม
มันก็ยังเป็นปมในใจผมอยู่ว่า
อืม
ดนตรีมันทำให้ผมแบบ ห่างจากครอบครัวเหมือนกันนะ
ครับ
แบบเราเพลินกับดนตรีจนเราแบบเราไม่คิดว่าพ่อเราจะไปอ่ะเราคิดว่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลหายก็คงกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืมอืม
แต่พอมันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบที่ผมไม่อยากจะให้อภัยตัวเองมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยทำโทษตัวเองด้วยการไปอยู่หัวหิน2 ปีไม่ทำอะไรเลย
อ๋อที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่หยุดเล่นคอนเสิร์ต
ไม่ทำอะไรเลยไปอยู่หัวหิน 2 ปี ใช่ครับ
หยุดจากนั้นก็
ใช่ครับ
คือพี่หายไป
วันที่คุณพ่อผมเสียผมยังมีคอนเสิร์ตเลยครับวันที่คุณพ่อผมเสียผมเสียตอนบ่ายโมง
อ๋อ ครับ
เย็นวันนั้นยังไม่เล่นคอนเสิร์ตวันที่เผาคุณพ่อก็มีคอนเสิร์ตต้องไปเล่นต่อ
อืม
คือแบบ
<laughs>
แต่ผม
เออเอออืม
ไม่ยกเลิกคอนเสิร์ตเพราะว่าผมคิดว่าคุณพ่อผมคงไม่อยากให้ผมเสียงานเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยไปเล่นแล้วก็ไม่รับงานเพิ่มละมันหมดตรงไหนก็หมดไปแล้วก็
อืม อื
หลังจากนั้นก็ไปอยู่หัวหินไปอยู่มา2 ปีไม่ทำอะไรเลย
ครับ
อยู่แบบอยู่เหมือนคนที่แบบทำโทษตัวเองอะ
เข้าใจ
ไม่มีความรักไม่ได้คบใครอยู่คนเดียว
อืมอืมอืม
ที่บ้านก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตทีวีก็ไม่เปิดดูคือแบบอยู่แบบเหมือนทบทวนตัวเอง2
อืม
ปีว่ามีความสุขแล้วเหรอที่ทำอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณคุณพ่อเลย
ครับ
มัวแต่เล่นดนตรีคือผมโทษตัวเองมาตลอด2 ปีจนกระทั่งไอ้ตอนที่โทษตัวเองอ่ะเพื่อนก็แวะมาหาที่บ้านหัวหินอยู่บ่อยๆจนกระทั่งจูงมือกันไปเปิดรีสอร์ทที่ปรานบุรีก็อยู่ที่นั่นประมาณปี2
ครับ
ปีจนกระทั่งเริ่มคิดว่าแบบถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เราจะไม่ได้เล่นดนตรีแล้วนะ เรารู้สึกเราคิดถึงดนตรีละ
<laughs> เออเออ
พอปี
ครับ
2556 ผมก็ถอนหุ้นจากรีสอร์ทที่ปรานบุรีแล้วก็กลับมารับงานร้องเพลงรับงานดนตรีก็เริ่มมีคอนเสิร์ตเข้ามามี
ครับ อืม ได้
งานจ้างเข้ามา
ครับ
ผมเหมือนกับว่าผมเป็นคนที่แบบผมเล่นดนตรีเพื่อที่จะลืมบางอย่างเวลาเราเล่นดนตรีแล้วเรามีความสุขมันจะทำให้เราลืมความทุกข์มันจะทำให้เราลืมว่าเรามีปมอะไรในใจเราบ้างหรือว่าจริงๆชีวิตผมเหงานะผมไม่ได้มีแบบชีวิตผมค่อนข้างโดดเดี่ยวอ่ะ
ใช่ ครับ เข้าใจ เข้าใจ
ก็เลยแบบ
เดี๋ยวผมมีคำถามหนึ่งครับพี่ออดี้คือสำหรับพี่ออดี้เนี่ยมีศิลปินคนอื่นๆที่พี่คิดว่าเขาควรค่ากับคำว่าตำนานในยุค 90 แล้วไหม
ถ้ายุค 90 ผมให้ Modern Dog เป็นหนึ่งในตำนานสำหรับผมนะ
อืม
จะว่าไปแล้วก็หลายๆวงนะครับ
ครับ
ที่เขาได้สร้างผลงานในยุค 90 แล้วก็บทเพลงของเขาก็ยังอยู่ผมว่ามีหลายวงมากๆเลย
ยังอยู่ อ่า อ่า
นะครับ
ครับผมแต่ที่ชื่นชอบก็คือ Modern Dog
ใช่ครับ
ครับพี่ออดี้มีเพื่อนศิลปินที่สนิทสนมกันบ้างไหมฮะเห็นได้ข่าวว่าพี่สนิทกับพี่โจ
โจ้กับผมเนี่ยผูกพันกันมา
ครับ
นานมากตั้งแต่ผมออกอัลบั้มชุดแรกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตตอนปี 2539 วงออดี้ได้รับเกียรติจากวงพอส
ครับ
โจ้และวงพอสมาเล่นเป็นวงเปิดให้
อ๋อโอเค
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ออกอัลบั้มของเขาและเพลงที่ว่างก็ฮิต
ครับ อืมอืม
สำหรับวงพอสนะครับ
ครับรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
อะไรอย่างนี้ครับเขาก็ออกเพลงผลงานมาเรื่อยๆแล้วก็ผมกับโจ้จะมาคลุกคลีสนิทกันอีกทีหนึ่งตอนประมาณปี
อ่า
2543 2544 เราเปิดร้านด้วยกันครับอยู่ด้วยกันทุกคืนเลยครับ
ครับ อ๋อโอเค
เราเปิดร้านด้วยกันอยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็เจอกันแทบทุกคืน
ครับแล้วพี่ออดี้มี moment ที่น่าจดจำระหว่างพี่กับพี่โจบ้างไหม
มีเยอะมากเลยครับคือโจ้เป็นคนพูดน้อยส่วนใหญ่จะโดนพวกเราอำ เราจะแกล้งโจ้บ่อยมากแล้วก็แบบเป็นคนที่เราต้องทนุถนอมดูแลอย่างเวลาผมไปทัวร์คอนเสิร์ตที่หาดใหญ่ไปกับโจ้เงี้ย
<laughs> เออ ครับ
เวลาไปซื้อของในตลาดกิมหยงเงี้ยโจ้เขาก็จะไม่กล้าต่อราคาผมก็จะเป็นคนที่แบบต่อราคาให้เวลาซื้ออะไรอยากได้อะไรมาเพราะโจ้เขาจะช้าๆแบบ
อืม
อะไรของเขาเกาหัวอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันแทบทุกคืนเลยที่ร้าน
เออเออ
จนกระทั่งวันหนึ่งก่อนที่เขาเสียครับโจ้เสียวันที่20แต่ประมาณวันที่16กุมภาก่อนที่โจ้เสีย4วันเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่เราร่วมเวทีด้วยกันเป็นคืนวันเสาร์
ครับ
และที่ร้านวันนั้นคนแน่นมาก นะครับ
อืม
วันนั้นเป็นวันที่โจ้สนุกมากพูดเก่งมากปล่อยมุกเยอะมากซึ่งแบบผมงงว่าโจ้ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ครับ
คืองงมากอ่ะเฮ้ยทำไมโจ้อยู่ดีกลายเป็นแบบเหมือนคนใหม่ร่าเริงทั้งที่แบบไม่เคยเป็นอย่างนี้
อืม
วันนั้นเป็นวันที่สนุกมากและผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราแบบร้องเพลงด้วยกันบนเวทีวันนั้นเป็นวันเสาร์
ครับพี่ยังจำบทเพลงนั้นได้ไหมฮะ
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
อืม
ของ Silly Fools เราร้องเพลงนี้ด้วยกันแล้วก็เพลงของออดี้โจก็ช่วยประสานเพลงของโจออดี้ก็ช่วยประสานร้องด้วยกันแล้ววันเสาร์ที่16วันนั้นเป็นวันสุดท้ายเพราะว่าวันอาทิตย์ก็ร้านปิด
ครับ ครับ
พอวันจันทร์เนี่ยผมไปร้านแต่โจไม่ได้มาโจลา
ครับ ครับ
เพราะว่าวันจันทร์คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมอืม
พอวันอังคารที่19 กุมภาพันธ์
ครับ อืม
ผมมีคอนเสิร์ตที่ตลิ่งชันต้องไปผมก็เลยโทรไปบอกโจตอน
ครับ
5 โมงเย็นของวันที่19กุมภาพันธ์ว่า ฮัลโหลโจ วันนี้ออดี้เข้าร้านไม่ได้นะ
อืม
โจช่วยเข้าไปรักษาการแทนหน่อยละกันวันนี้เราไม่เข้าร้านเรามีงานนอก
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเสร็จคอนเสิร์ตเร็วเดี๋ยวเราตามเข้าไป
ครับ
ปรากฏว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่โทรคุยกัน โจเขาก็แบบเราทำเพลงอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเสนอแกรมมี่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าให้ก็ได้เหมือนกับไม่ค่อยเต็มใจอ่ะแต่ก็ต้องทำอ่ะมันก็เข้าร้านให้
อืม
ก็เป็นคืนนั้นก็คือผมก็ไปเล่นคอนเสิร์ตโจก็เข้าไปที่ร้านแล้วก็พอกลับจากที่ร้าน
ครับ ครับ
ก็เกิดเหตุ ขึ้นตามที่เป็นข่าวก็คือพบศพโจในลิฟต์
ครับ เข้าใจ ครับ
ในตอนตี 4 ตี 5ของคืนวันที่20ก็คือเช้ามืดวันถัดไป
ครับ
ผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตอนประมาณตี
ครับ
2วันนั้นคุณเท่อุเทน มาหาผมที่คอนเสิร์ตผมก็เลยนั่งคุยกินข้าวต้มกับคุณเท่ต่อถึงตี 4 กลับมาบ้านเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านขับมาถึงลาดพร้าวละอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์มาซึ่งตกใจมากเลยตอนตี
อืมพี่เท่อืม ครับ อ๋อ
4กว่าใครจะโทรหาเราวะปรากฏว่าเป็นผู้จัดการร้าน
ครับ
ชื่อคุณรุ่งคุณรุ่งก็แบบ ออดี้โจ้อ่ะเขาชื่อนี้หรือเปล่าเขาอยู่บ้านในซอยสุขุมวิท50หรือเปล่าผมบอกใช่
อืม
ทำไมเหรอเขาบอกเขาฟังร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
มีข่าวว่านักร้องชื่อโจ้
ครับ
เสียชีวิตเพราะว่าแบบยิงตัวเองในลิฟต์ผมก็ตกใจผมก็บอกให้ลุงรีบขับรถไปเลยเพราะลุงอยู่สุขุมวิท39ก็บอกให้เขาไปดูที่เกิดเหตุเลยให้เห็นกับตา
อืม ครับ
ส่วนผมก็รีบขับรถกลับบ้านแล้วก็ถึงบ้านปุ๊บก็รีบเปิดทีวีเพื่อที่จะหาข่าว
อืม ครับ
เปิดทีวีปุ๊บก็เจอภาพโจ้ขึ้นมาเลยเป็นข่าวช่อง7พอดี
อืม อืม
ผมช็อกมากแล้วผมก็แบบต้องโทรหาพี่ตุ๊กวิยดาโทรหาเพื่อนๆทุกคนที่เราทำร้านด้วยกัน
ครับ ครับ
วันนั้นไม่ได้นอนเลยครับ
อืมเข้าใจได้
วันนั้นไม่ได้นอนเลย
อืมถ้าวันนี้ มีบทเพลงสักหนึ่งเพลงพี่ออดี้อยากเล่นเพลงอะไรให้พี่โจฮะ
ผมชอบให้โจ้ร้องเพลงดาวให้ฟังเพลงดาวที่โจ้ร้องก็จะเป็นแบบ
ครับ
หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันทีเนี่ยเพลงนี้ แล้วคราวนี้
อืม
ผมชอบให้โจ้ร้องเพลงนี้ ร้องเพลงนี้ให้ฟังบ่อยๆพอวันหนึ่งที่โจ้เสียไปผมก็คิดว่าคงไม่ได้ฟังเพลงดาวเพราะๆ
ครับ ครับ
จากน้ำเสียงโจ้สดๆอีกแล้ว
ครับเข้าใจ
ดาวดวงนั้นก็จะเหมือนดาวที่แบบไม่ส่องแสงแล้ว
อืม
ดาวคงหงอยน่าดูเลยที่ไม่มีโจ้
อืม
ผมก็เลยเขียนเพลงชื่อเพลงดาวหงอยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง
ครับขอบคุณครับ
เป็นเพลงที่ผมเขียนให้โจ้พอสหลังจากที่เขาเสียไปประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงดาวหงอยครับ หากคืนนี้ มีดาวบนฟ้าช่วยปลอบ มีลมพัดมาคอยบอกว่าตัวฉัน คืนนี้ฉันจะไม่เหงา แต่คืนหนาว ไม่มีเธอแล้วหัวใจ มันทนไม่ได้ข้างใน มันสั่นไหว คืนไหนจะเท่าคืนนี้ ที่มีเพียงฉัน นั่งมองหาดาวปลอบใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร ช่วยฉันที อยากรู้ว่าเธออยู่ไหน แต่ดาวบนฟ้า ไม่ส่องแสงมาที่ฉัน มันไม่มีคำตอบนั้น ให้ฉันเลย ไม่รู้เธอคิดถึงกัน บ้างไหม ประมาณนี้ครับผมครึ่งเพลงพอ ไปฟังเต็มๆได้ใน YouTube ช่อง Audy Thailand ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่ออดี้
ยินดีครับผม
<laughs> ทีนี้ผมเห็นว่ามี
ร้องไปก็คิดถึงโชว์ไปนะเนี่ย
<laughs> เข้าใจได้เลยพี่มันเป็นบทเพลงที่เพราะมากๆนะครับทีนี้เห็นว่าพี่เสกโลโซก็เป็นอีกศิลปินอีกท่านหนึ่งที่พี่ออดี้สนิท
ครับ ไปมาหาสู่กันบ่อยๆครับผม
พี่สนิทเหมือนกันมีเพลงไหนของพี่เสกที่พี่ออดี้คิดว่าเป็นตำนานในยุค 90 บ้างไหมฮะ
ผมว่าในความคิดผมเสกคือศิลปินร็อกในตำนานคนหนึ่งของเมืองไทย
ครับ
ผมว่าเวลาคนมองเสกอ่ะเขาไม่ได้มองเสกโลโซว่าเป็นยุค 90 เพราะว่าเสกยังมีงานถึงทุกวันนี้ เขาอยู่มาทุกยุคแต่เขาเริ่มต้นจากยุค
ใช่ ครับ
90 ตอนกลาง
ครับใช่
ตอนที่ผมออกอัลบั้มแรกเนี่ย
อืม
เพลงติดชาร์ตเนี่ยคุณเสกยังเล่นดนตรีกลางคืนอยู่เลย
ครับ
ผมยังไปดูเลยเพราะว่าเป็นวงของเพื่อนผม
อืม อืม
ผมก็ทึ่งในตัวเขามาตั้งแต่นั้นละแล้วก็ต่อมาพอเขามาเป็นโลโซเราก็ได้เจอกัน
ครับ
ไปเที่ยวกันบ่อย
อืม
ผม เสกเนี่ยเขาจะเป็นคนเหมือนกับเขาไม่ค่อยประสีประสาเรื่องเที่ยวมาก่อนคือเหมือนกับคนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็อยู่แถวรัชดาเล่นดนตรีแถวรัชดาอะไรเงี้ย
ครับ เข้าใจ ครับ
ผมก็พาเขาไปเที่ยวทอรัสพาไปเที่ยวสุขุมวิทในยุคนั้นนะฮะ
<laughs> อ่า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 ยุคเดียวกัน
ไปรับไปส่งเขาอะไรเงี้ย
<laughs> ทอรัสทันไหมฮะ
นะฮะ
<laughs> ทันอยู่แล้ว
ก็ไปรับไปส่งเขาแล้วก็ไปแจมกันในคอนเสิร์ตกันบ่อยๆเจอกันอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งพอช่วงที่เขางานเยอะแล้วผมเองก็งานเยอะ
เออ ครับ อืม ครับ
ก็แบบมีช่วงที่
ห่างหายกันไป
ห่างหายกันบ้างจะเจอกันตามหลังเวทีคอนเสิร์ต
อืม <laughs>
พอมาช่วงหลังๆเนี่ยที่เขาไม่ค่อยสบาย
ครับ
ผมก็ไปเยี่ยมเขาบ่อยๆบ่อยขึ้นไปหาเขาที่บ้าน
อืมอืม อืม
เพราะว่าเสกเขาก็ผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว
ครับ
เรื่องคดีความ
ครับ
เรื่อง ต่างๆเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเขาเป็นคนแกร่งคนหนึ่งนะ
ครับ
ที่แบบโอเคคนแกร่งมันก็มีล้มบ้างอะ
เข้าใจได้
เวลาที่เพื่อนล้มเราก็ต้องช่วยกันฉุดดึง
อืม
ผมก็ไปมาหาสู่เขาบ่อยๆนั่งกินข้าวกันนั่งเล่นที่บ้าน
ครับ
คุยกันแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องเพลงไม่ได้คุยกันเหมือนศิลปินคุยกันอะ
อืม อ๋อโอเค
คุยกันเหมือนเด็กอายุ14คุยกันแบบเฮ้ยนายดูเรื่องนี้หรือเปล่าแบบกินอะไรกันดีหรือว่าแบบ
เออ เออ เออ
คือแบบเราไม่ได้คุยกันในฐานะแบบร็อกสตาร์เลยอะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้มันมีบทเพลงไหนของพี่เสกที่พี่คิดว่าเป็นตำนานในยุค
เพลงของเสกเพราะเยอะฮะ
เยอะมากครับ
แต่เพลงที่ผมชอบอ่ะก็จะมีอย่างอะไรก็ยอมคืนจันทร์
อืม ครับ
ใจสั่งมาอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบเพลงของเสกหลายเพลงโดยเฉพาะเพลงเร็วๆเพลงหนักๆที่อาจจะแบบไม่ได้ถูกนำมารวมฮิตสักเท่าไหร่
อืมอืม ครับ
แต่ว่าเวลาดูคอนเสิร์ตแล้วมันสนุก
อ่าใช่ใช่
ครับผมเขาเป็นคนที่ผมไม่เคยเห็นเขาเล่นกีตาร์ผิดเลยอ่ะ คนบ้าเลยเล่นเก่งมากอ่ะ
<laughs> พลังเยอะมากด้วยพี่เสกพี่เสกเป็นคนพลังเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ถ้าอย่างรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยผมยกให้เขาเลยนะขายฝีมือ
ครับ
ของผมขายหน้าตา
โอเคครับ <laughs> เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้
<laughs> อนุญาตให้ถุยครับถุย
เออเออ
ที่รักของผมต้องเป็นสไตล์แบบไหนเหรอ
ใช่ครับพี่ สไตล์เอาแบบ
<laughs> รุ่นนี้ไม่ค่อยเลือกแล้วครับ <laughs> อะไรก็ได้ครับอย่ามีผัวติดมาก็พอครับ
<laughs>